สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Free Fire วันนี้ผมจะมาตั้งค่าตามนักแข่งประเทศไทยที่เป็นอันดับหนึ่งของโลก มาดูกันนะครับว่าผมจะเก่งขึ้นได้ไหม อยากรู้เป็นยังไงก็ไปรับชมกันเลยนะครับ คุณกำลังมองหาร้านเติมเพชรเกม Free Fire ที่มีคุณภาพกันอยู่ใช่ไหมครับ นี่เลยครับ PB Easy Shop บริการดีตอบไวเติมเร็ว ไม่โกง 100%โปรโมชั่นดีๆตลอดทั้งปี ที่นี่ที่เดียว PB Easy Shop ใครอยากเติมเข้าไปในเพจได้เลยนะครับ หรือใครไม่เจอก็สแกน QR Code ตรงนี้เลย หรือลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับ ไปเติมกันเร็ว อยากได้ ID เกม Free Fire ราคาถูกๆ ที่นี่ที่เดียวเท่านั้น เพจซุปเปอร์ไก่ช็อปขาย ID ราคาเริ่มต้นที่ 100 ก็จับจองเป็นเจ้าของ ID เกม Free Fire ได้แล้ว และยังรับซื้อ ID Free Fire รับฝากขายที่เพจซุปเปอร์ไก่ช็อปสาขา 2 เพจจริงมีผู้ติดตามมากกว่า 70,000 คน ไม่โกง 100%นะครับ ลิงก์เพจอยู่ใต้ล่างคลิปนะครับ ก่อนที่เราจะมาดูการตั้งค่าของ THECRUZ กัน เรามาฟังประวัติคร่าวๆของ THECRUZ กันก่อนนะครับ ถึงแม้ผมจะเชื่อว่าคนที่เล่น Free Fire ไม่มีใครไม่รู้จักเขาก็ตามทีนะครับ ไอซ์หรือ THECRUZ เขาไม่ได้อยู่ EVOS Esport มาก่อนนะครับ เขาอยู่ในทีม c v Esport โดยรายการแข่งขันการแข่งขันแรก เขาแข่งในรายการ Free Fire Ultimate Battle แล้วก็คว้าอันดับหนึ่งมาตั้งแต่การแข่งขันแรกเลยนะครับ รายการที่ 2 Free Fire Asia All Star ก็คว้าอันดับ 1 มาเช่นเคย แล้ว Free Fire Pro League Thailand Season 2 คว้าอันดับที่ 5 มา ก่อนที่เขาจะย้ายไป EVOS Esport โดยรายการแข่งขัน Free Fire Pro League Thailand Season 3 คว้าอันดับ 1 มา โดยนามของ EVOS Esport ซึ่งเข้าทีมมาปุ๊บก็คว้าอันดับ 1 เลยนะครับ แล้ว Free Fire Series 2020 Asia คว้าอันดับที่ 5 มา และในรายการ Free Fire Pro League Thailand Season 4 คว้าอันดับที่ 1 มานะครับ ก่อนที่เขาจะมาโด่งดังในรายการ Free Fire World Series 2021 สิงคโปร์ ซึ่งรายการนี้เองทำให้เขารู้จักกันทั่วโลกในนามของ THECRUZ อันดับหนึ่งของโลกนะครับ หลังจากที่เขาคว้าแชมป์ในรายการนี้ และยังเป็นผู้เล่น MVP ซึ่งทำให้ชื่อเสียงของเขานั้นโด่งดังมากขึ้นนะครับ เรียกว่าไม่มีใครไม่รู้จักทั่วโลกนะครับ คนที่เล่น Free Fire ทั่วโลกตอนนี้ต่างรู้จักเขานะครับ โดยในนามของ THECRUZ Phoenix Force นั่นเองนะครับ และรายการการแข่งขันนี้เขาไม่ได้ใช้ชื่อ EVOS ในการแข่งขันนะครับ EVOS เนี่ยเขาเปลี่ยนชื่อเป็น Phoenix Force นะครับ ให้รายการการแข่งขันนี้เรียกว่าสมกับชื่อนะครับ Phoenix Force พลังเพลิงจากนอกโลกหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยที่มันแบบว่า Amazing มากๆนะครับ ตามชื่อเลยสมชื่อนะครับและเพราะในการแข่งขันนี้เองที่ทำให้ผู้เล่นชาวต่างชาติต่างให้การยอมรับว่า THECRUZ คืออันดับหนึ่งไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นทั่วไป หรือผู้เล่นที่เป็นในฐานะนักกีฬาก็ต่างให้การยอมรับ THECRUZ นะครับหรือแม้แต่รายการการจัดอันดับผู้เล่น e-sport ผู้เล่นที่ควรทรงคุณค่า MVP ผู้เล่นที่อันตรายที่สุด โหดที่สุด หรือว่าฉลาดที่สุดก็ตามที ก็ต่างให้ THECRUZ เป็น top 3 นะครับ และในรายการใหญ่ๆส่วนมากก็ต่างให้เขาเป็นอันดับ 1 นะครับ THECRUZ และนั่นแหละครับที่ทำให้เขา เป็นที่รู้จักกันในชาวต่างชาตินะครับ และเขาเคยให้สัมภาษณ์ว่าชาวอินโดเนี่ยดูช่อง YouTube เขามากกว่าคนไทยซะอีกนะครับ THECRUZ ก็เป็นเด็กทั่วไปนะครับ เป็นเด็กอายุ 16 ที่แต่ก่อนเขาก่อนที่จะมาเข้าในรายการแข่งขันโปรลีกก็เป็นเด็กติดเกมคนหนึ่งที่เล่นเกมนะครับเพื่อความสนุกอะไรแบบนี้ แต่สิ่งที่แตกต่างนะครับเขามีความฝันว่าเขาอยากเป็นนักกีฬาอีสปอร์ตอยากคว้าอันดับหนึ่งของโลก นั่นแหละครับทำให้เขาแตกต่างและที่สำคัญที่แตกต่างกว่านั้นก็คือเขาทำมันได้ครับเป็นผู้เล่นที่ผมให้การยอมรับเหมือนกันนะครับว่าเก่งจริงๆนะครับเด็กแค่นี้แต่ว่าคว้าอันดับหนึ่งของโลกไม่ง่ายนะครับเอาละครับเราไปดูการตั้งค่าของ THECRUZ กันดีกว่านะครับการตั้งค่าของ THECRUZ นะครับทุกอย่าง 100 หมดเลย หรือใครสามารถเข้าไปรับชมช่องเขาได้เลยนะครับ THECRUZ เมื่อประมาณ 8 เดือนที่แล้วมั้งครับสำหรับการแจกการตั้งค่าของ THECRUZ นะครับตอนนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาเปลี่ยนการตั้งค่าหรือยังนะครับนี่ครับภาพก็จะปิด Shadow ไว้นะครับปิดเงาไว้ ส่วนมากผู้เล่นหลายๆคนก็ไม่ได้เปิดเงาไว้นะครับ แล้วก็เสียงประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปดูเรื่องของปุ่มกันดีกว่านะครับปุ่มนะครับ ปุ่ม scope ปุ่มนั่งนะครับปุ่มกระโดดก็ไว้ทางขวานะครับปุ่มยาปุ่มกระเป๋าปุ่มวิ่งปุ่มระเบิดไว้ทางซ้ายนะครับแล้วก็เปิดปุ่มยิงซ้ายไว้นะครับนี่นะครับปุ่มยิงซ้าย แล้วก็ปุ่มรวมปืนก็อยู่ทางขวานะครับปุ่ม player ทางซ้ายบนครับแล้วก็แสดงชื่อแสดงเลือดนะครับแสดงชื่อนี่สำคัญนะครับต่อนักแข่งเพราะว่าจะบอก kill feed นักแข่งเนี่ยต้องคอยเก็บ kill feed ไว้ด้วยนะครับเวลาแข่งทีมไหนตายบ้างเขาจะได้รับรู้นะครับแล้วก็จะได้วางแผนได้ถูกในการเล่นนะครับปุ่มหมอบเนี่ยเขาจะอยู่ข้างบนเลยนะครับแล้วก็ scope นะครับกระโดดนั่งนะครับขวาหมดเลยแล้วก็ปุ่มยิงจะอยู่ที่ประมาณ 55% นะครับเขาเล่นใน iPhone นะครับนี่นะครับ iPhone ก็ปรับ DPI ได้เหมือนกันนะครับรู้สึกว่า DPI iPhone ของ THECRUZ จะอยู่ที่ประมาณ 120 นะครับส่วนมากนักแข่งเขาชอบใช้ iPhone เป็นหลักนะครับซึ่งผมเองก็ไม่มีโอกาสได้เล่นสักทีนะครับเคยได้ลองแต่จับ iPad อยากจับ iPhone 8 ขึ้นอะไรแบบนี้นะครับรอบหน้านี่ต้องลองจับบ้างละนี่ครับ120 DPI แล้วก็ THECRUZ จะเป็นผู้เล่นที่ใช้ 2 นิ้วหลักๆในการเล่นแต่จะมีใช้ 3 นิ้วบ้างนะครับนี่ครับเดี๋ยวลองดูนะครับส่วนมากวางไอซ์วอลเขาก็จะใช้ วางไอซ์วอล2นิ้วนะครับใช้ปุ่มขวาในการวางไอซ์วอลนะครับนี่นะครับ วางเร็วอยู่นะแต่ถ้าเกิดกดย้ำๆเนี่ยเห็นไหมครับตะกี้นี้จะมีการใช้นิ้วชี้ข้างซ้ายมาช่วยด้วยนะครับ แต่ว่าหลักๆเนี่ยจะใช้2นิ้วเป็นหลักนะครับในการตั้งค่าปุ่มแต่ว่าไอซ์วอลรัวๆเขาจะกดนิ้วชี้ข้างซ้ายนะครับก็ไม่รู้เหตุผลเหมือนกันนะครับ นี่ครับประมาณนี้ไฮไลท์ก็เก่งเล่นแข่งก็เก่งนะครับก็ EP หน้าอยากให้ผมทำใครต่อก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับว่าอยากดูประวัตินักแข่งคนไหนต่อหรือเปล่านะครับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ